เลยรู้แต่ว่าน้องออทัมเป็นแอดมินฮะ วันนี้นี่ไม่รู้จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องออทัมเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ขาดช่วงนะครับเล่าพาเราเข้าไปหลุดเข้าไปในเรื่องราวที่น้องจะเล่าเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
เชิญครับ
เป็นเรื่องเล่าของพี่แม่บ้านที่ผมทำงานอยู่ด้วยนะครับ ก็ ผมยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเดี๋ยวให้พี่และตั้งชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ เรื่องอยู่ว่าพี่แม่บ้านอ่ะเขาเล่ามาว่าเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วอ่ะ เขาเคย มีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นก็คือ มีอยู่วันหนึ่งคนขับรถนะครับ <coughs> เขาเป็นคนขับรถส่งของเนี่ยผมขอตั้งชื่อว่าชื่อพลแล้วกันครับ หลังจากที่เขาส่งของเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ขอเข้าห้องน้ำแต่ปรากฏว่าห้องน้ำอ่ะ มันอยู่ไกลเขาก็เลยอาศัยว่าข้างกำแพงอ่ะ มันรับตาคนดีเขาก็เลย ไปปัสสาวะแถวนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลับบ้านปกติอะครับ วันรุ่งขึ้นวันต่อมาเนี่ยครับ <coughs> เขาก็มาส่งของ อีกรอบหนึ่ง แล้วปรากฏว่าในมือเขาอะครับมีพวงมาลัยติดมาด้วย พี่แม่บ้านเนี่ยผมตั้งชื่อว่าพี่ออแล้วกันนะครับพี่ออเขาก็ถามคุณพลเขาว่าอ้าวทำไมในมือมีพวงมาลัยมาด้วยล่ะ
พี่ว่าจะถามอยู่ว่า
มันมีอะไรมาหรือ
ทำไมว่าจะถามว่าทำไมถึงมีพวงมาลัยติดมือมาด้วย
ใช่ เขาก็เลยบอกว่าพี่ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง หลังจากคืนนั้นน่ะที่ผมกลับบ้านไปอ่ะ แล้วกำลังจะนอนอ่ะ ผมเห็นว่ามันมีเงาอ่ะ มายืนอยู่ตรงปลายเตียง แล้วมาชี้หน้าบอกว่า มึงมาเยี่ยวรถหัวกูทำไม
อืม
เขาก็ตอนนั้นนะเขาตกอยู่ในภวังค์นะครับแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้หลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปเนี่ยเขาก็มาคิดอยู่ว่าเขาไปทำอะไรมาแล้วพอมันนึกขึ้นได้ว่าอ๋อวันนั้นเนี่ย เขาขอพี่ออค่ะไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำมันไกลเขาก็เลยมักง่ายนิดนึงไปฉี่ข้ามกำแพงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้ว เขาก็เลยเอาพวงมาลัยมาเพื่อไปขอเขามา แล้วหลังจากที่ขอเขามาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่รู้ไหมว่าแถวนั้นมันมีอะไร พี่ออเขาบอกว่า จริงๆพี่ก็เคยได้ยินเหมือนกันนะแต่ว่าพี่เคยได้ยินแค่เสียงเขาบอกว่ามีอยู่วันนึงอ่ะหลังจากที่เขาเลิกงานมาแล้วเนี่ยพอดีว่าโรงงานอ่ะเขาจะอยู่ใกล้ๆบ้านพักของเขาใช่ไหมครับ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพวก แคมป์ต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ เขาบอกว่ามีคืนนึงอ่ะ เขาได้ยินเสียงสะอื้นเหมือนคนร้องไห้อะครับเป็นผู้หญิง ผมลืมบอกไปว่าลักษณะรูปพรรณของ เงาที่มายืนเนี่ยเขาบอกคุณพลนะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงผมยาว แล้วก็ใส่เสื้อประมาณเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปอะครับผม
อืม
พี่แม่บ้านอ่ะอันนี้วกกลับมาที่พี่ออเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เขาได้ยินเสียงสะอื้นเนี่ยเขาก็ ไม่ได้เอะใจครับเพราะว่ารอบๆข้างอ่ะมันก็มีบ้านพักคนงานอะไรประมาณเนี้ยครับเขาคิดว่า พวกคนงานทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย พี่อเขาก็ไปถามคนรอบๆข้างเขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีใครมาร้องไห้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปขุดคุยครับประมาณว่าแม่บ้านจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่เขาก็เลยบอกว่าไป ถามกับคนที่ เลยไปจากนั้นประมาณสัก 2-3 หลังเนี่ยครับ เขาบอกว่า มันมีเมื่อก่อนอ่ะตรงนั้นเนี่ยมันมีแคมป์งานคนชาติพันธุ์นะครับเขามาตั้ง
อืม
มาซักก่อสร้างโรงงานแถวนั้นนะครับ แล้วมันมี เหมือนกับว่าพวกคนงานเขาก็สังสรรค์เฮฮาอะไรประมาณนี้ครับแล้วประมาณว่า ขัดใจกันก็เลยตีกันแล้วลูกหลงก็ไปโดนผู้หญิงคนนี้เข้า
อืม
แล้วพอเกิดเรื่องเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้อัญเชิญวิญญาณนะครับ เขาก็เลยอยู่แถวเนี้ย แล้วก็เอิญว่าไม่มีสิ่งสถิตเขาก็เลยมาอยู่ข้างๆกำแพงนั่นแหละครับ หลังจากนั้นพี่ออก็ พอรู้แล้วเนี่ยเขาก็เลย พยายาม ไม่เข้านอนดึกมากเกินไปเพื่อจะไม่ให้ได้ยินเสียงสะอื้นนั้นนะครับผม เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่ามีเคสเกิดขึ้นที่แคมป์คนงานนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนต่างบ้านเนาะพี่เคยได้ยินมาว่า
ใช่
บางทีถึงจะเกิดคดีฆาตกรรมหรือว่าเกิดการทะเลาะวิวาทพลั้งมือ ทำให้ถึงการเสียชีวิตเนี่ยบางทีเนี่ยถึงจะให้พระมาเชิญวิญญาณแล้วบางทีเขาก็คือก็กลับไม่ได้อะ เขาก็อยู่แถวนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็
ใช่ครับ
ขนาดเนี้ยไม่ต้องคนต่างด้าวหรอกขนาดคนไทยบ้านเราเนี่ยถ้าเสียชีวิตเนี่ยบางทีเห็นไหมเคยได้ยินเคสที่ว่าเขามาเชิญวิญญาณไปแล้วแต่ก็ยังมีคนเห็นเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ที่เดิมเหมือนประมาณว่า
ครับ
ถ้าพี่จะบอกว่ามันเหมือน คนเราเนี่ยพี่เคยได้ยินว่างี้เขาจะแบ่งเป็นเจตพูดสี่อย่าง คือพอโป้งปุ๊บเสียชีวิตใช่ไหม วิญญาณเนี่ย จะวนเวียนอยู่ตรงที่เสียชีวิตละหนึ่งแล้วนะ อีกหนึ่งจะมียมทูตมารับตัวไปใช้เวรใช้กรรม แล้วดวงที่สามเนี่ย จะกลับ คือถ้ามีคนมาเชิญญาติมาเชิญจะกลับบ้าน ส่วนดวงที่สี่ก็จะไปอยู่กับ ของที่เขามีห่วงหรือผูกพัน เนี่ยเป็นเจตภูตทั้งสี่ซึ่งเราเคยได้ยินมาว่าสมัยก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุตู้มาแล้วก็ถึงขนาดสลบ แล้วก็นอนโรงพยาบาลเนี่ยทำไมต้องมีพิธีเรียกขวัญเพราะว่านี่แหละเขาเรียกว่าขวัญหลุดแบบว่าอยู่มาไม่ครบเพื่อ อยากให้หายเร็วๆนะต้องไปเรียกขวัญมาให้ครบทั้งสี่ขวัญสี่เจตภูตนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวหลอนๆที่โอ้โหน้องออทัมนี่ไม่เคยฟังน้องออทัมเล่าเรื่องแบบนี้เลยก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องผีที่ กระชับสนุกแล้วก็ ลุ้นไปด้วยว่าเอ๊ะตกลงผู้หญิงร่างผู้หญิงที่เราเห็นนั้นเนี่ย เขาจะเป็นยังไงบ้างจะมาหลอกในลักษณะไหนบ้างแต่อันนี้ก็ถือว่าก็หลอนแล้วแหละ